เมื่อเช้านี้ก็เกิดปรากฏการณ์นะที่แต่เมื่อคืนแหละคุณเศรษฐามีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับออกมาปลุกนะฮะว่าให้สสเนี่ยที่เป็นสสในไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม อืม
ให้ร่วมกันนะฮะเขาเรียกว่าทั้งภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
ช่วยกันยกมือโหวตนายกพิธาหน่อย
โอ้เหรอฮะ
ในสภานะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ไปดูนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณผู้ชมได้โพสต์ใน
ครับ
Facebook นะครับบอกว่าสปิริตทางการเมืองที่ผมหวังให้มีที่สุดในตอนนี้ก็คือการเห็นทุกพรรคการเมืองไทยยึดโยงและทำตามเสียงประชาชนอย่างแท้จริงนะครับที่ในเร็วๆนี้จะมีการเสนอและโหวตนายกรัฐมนตรีและผมเองก็สนับสนุนให้คุณพิธาจากพรรคก้าวไกลได้รับตำแหน่งอย่างสง่างามเต็มภาคภูมินะครับคุณเศรษฐาระบุว่าพรรคก้าวไกลโตขึ้นมาจาก 81 คนในปี 62 มาเป็น 152 คนในปี 66 นะครับเลขนะจำนวนสสที่พรรคก้าวไกลได้เนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าอุดมการณ์แนวทางของเขาได้รับฉันทามติจากประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริงนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดได้ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสังคมไทยครับกลับมาที่พรรคที่ได้สสในสมัยนี้หลายพรรคทั้งภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เคยแสดงจุดยืนว่าไม่สนับสนุนรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ให้อำนาจสวในการโหวตเลือกนายกนะครับ
ครับก็คุณเศรษฐาระบุว่าตอนนี้ครับถือเป็นเวลาที่พวกท่านต้องทำตามจุดยืนของพวกท่านแล้วโหวตสนับสนุนนายกจากพรรคก้าวไกลเสนอครับซึ่งก็คือคุณพิธาให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
ครับ
30 ตามกติกาครับ
ครับ
โดยไม่ต้องรอให้สว250 คนเนี่ยต้องออกเสียงและทำให้ท่านได้ทำหน้าที่ของพรรคและนักการเมืองได้อย่างมีความสง่ามีความภาคภูมินะฮะพูดได้เต็มปากว่าเป็น
อืม
represent ประชาธิปไตยได้อย่างเต็มตัวครับทำให้ประเทศได้ผู้นำที่พร้อมจะนำพาประเทศพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วสร้างความสุขและการเปลี่ยนแปลงกับประชาชนทุกคนครับซึ่งทุกสิ่งอย่างที่พรรคทำฮะจะมีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนในอนาคตครับและการเพิกเฉยต่อหน้าที่เหล่านี้มีราคาแพงที่ต้องจ่ายในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ นะครับก็ตอนนี้คืออยากได้มือ
ครับ ครับ
นะฮะของทางภูมิใจไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์นำมายกให้สนับสนุนคุณพิธา
อืม ครับ อืม มีขู่นิดๆว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำตามฉันทามติเนี่ย
เออ เออเออเออ
อนาคตคุณจะยิ่งหดหายลงไป
เออนะ
เพราะโดนอนาคตไล่ล่าคุณอยู่นะฮะ
เออนะฮะตอนนี้กลับมาได้อยากได้มือของเขา
ครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเค